เขารับเลยเหรอ
ไม่คือไปสมัครปุ๊บเขามีตำแหน่งว่างพอดีเลยตำแหน่งหนึ่ง
เออ
เขาเพิ่ง renovate แผนกใหม่
ครับ
ไม่เขาก็มาถามผมคุณหมอสุนิลจบไหนผมบอกจบเชียงใหม่กินเหล้าไหมผมบอกกินสูบบุหรี่ไหมสูบเที่ยวผู้หญิงไหมเที่ยวโอเคจบนี่ห้องมึงนะพรุ่งนี้มาทำงาน
รับเลย
รับเลยอีกวันหนึ่งปุ๊บผมไปฉลองคืนนั้นว่าได้งานทำแล้ว
อ่า
เมา ตื่นมาตอนบ่ายสาม
เออ
ชิบหายแล้วกูไม่ได้งานแน่นอนไปถึงที่ทำงานอ้าวรออยู่อย่างเงี้ยพี่ชอบคนกินเหล้าแล้วอย่างนี้แต่คราวหน้ามึงตื่นมาเช้าหน่อยนะอย่างเงี้ยพวกเดียวกัน
นี่คือหัวหน้าแผนกที่รับเรานะชอบ
ใช่ก็ทำงานไปสักพักคราวนี้ฟังเรื่องนี้เด็ดมากผ่านไปสักเดือน2เดือนผมรู้แล้วเขาโกงกินกันในแผนกโกงเจ้าของโรงพยาบาล
คอร์รัปชัน
คอร์รัปชันในแผนก คราวนี้เจ้าของโรงพยาบาลเนี่ยนะเขาก็บอกคุณหมอสุนิลเช็คให้ผมหน่อยว่าเขาทำกันยังไง
คือตอนนั้นเนี่ยคนที่รู้ว่ามีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นเนี่ยคือคุณหมอไปฟ้องหรือเจ้าของโรงพยาบาลเขารู้เอง
เขารู้อยู่แล้วแต่เขาไม่มีหลักฐาน
อ๋อเขารู้อยู่แล้วว่าแผนกนี้คอร์รัปชัน
ว่ามันกินกันทั้งทีม
อ่า
แล้วเขาจะเอาผมไปร่วมด้วย กูก็บอกกูไม่ทำเรื่องเขาชวนดิ
เขาชวนอ่ะ ชวนว่าอะไร
ก็ชวนว่ามาเลยทำอย่างนี้คือสมมติคือโรงพยาบาลเนี่ยนะเวลาเราไปทำฟันเนี่ยคนไข้มาทำฟันเนี่ยสมมติ100 บาทเจ้าของโรงพยาบาลได้50 บาทหมอฟันได้50 บาท คราวนี้หมอก็บอกคนไข้ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันจ่ายเขาแค่80อีก20เนี่ยเขาลดให้ก็ไม่ต้องเงินเข้าโรงพยาบาลเลยจ่ายหมอโดยตรง
แต่ตรงๆ
ก็หมอก็กินกันอย่างเงี้ยสบายกันทั้งอ๋อ
อ๋อ
ใช่คราวนี้เขาก็มาถามผมผมก็ไปหาหลักฐานเสร็จปุ๊บเขาก็มาต่อรองกับผมว่าคุณหมอสุนิลมีหลักฐานแล้วเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาเช็คบิลเองเขาก็ถามคุณหมอสุนิลจะเอาอะไรผมบอกผมขอเป็นหัวหน้าแผนกขอเป็นหัวหน้าแผนก โย่บิงโก้
คือหมอไม่ยอมไปคอร์รัปชันไม่ยอมไปโกงกับเขา
ไม่ไป
แล้วก็ไปช่วยเจ้าของโรงพยาบาลสุดท้ายได้ตำแหน่งเป็น
หัวหน้าแผนก
หัวหน้าแผนก
แล้วเขาบอกว่าเอาอะไรอีกไหมผมบอกว่าตังค่าหัวหน้าแผนกเนี่ยผมไม่ขอรับเพราะการมีตำแหน่งเนี่ยมันต้องมีเรื่องความรับผิดชอบเกิดขึ้นเยอะขึ้นมากเพราะว่าผมจะดูแลให้ทุกคนทุกอย่าง
ครับ
แต่คนไข้ของหมอที่คุณจะไล่ออกเนี่ยทั้งหมดต้องยกมาให้ผม ก็เงินเดือนก็กระโดดเป็น3 เท่าเลย
ไม่แล้วพอเป็นหัวหน้าแผนกปุ๊บที่หมอบอกว่าหมอไปไล่คนเก่าออกคือยังไง
เจ้าของเขาก็ออกก็ต้องโดนออก
หัวหน้าแผนกที่รับหมอมาก็คือโดนออกไป
ก็ออกหลายคนโดนออก
แล้วหมอก็กลายเป็นหัวหน้าแผนก
ผมก็เป็นหัวหน้าแผนกเลย
แล้วทีนี้ก็มีเงินเดือนเพิ่ม3 เท่า
3 เท่าเลย
ตอนนั้นโอ้โหไวมากอายุเท่าไหร่ครับคุณหมอ
24 25ฮะ
24 25มีเงินเดือนเพิ่มขึ้น3 เท่าหมอผมไม่รู้จริงๆว่าหมอเนี่ยเขามีเงินเดือนกันเท่าไหร่เยอะไหมหมอฟันเงินเดือนเยอะไหม
เราอย่าไปพูดเลยก็เอา
เป็นแสนไหมเป็นแสนไหม
ก็เป็นแสนฮะก็เอาเป็นว่าอยู่ได้สบายอ่ะ
แต่ถ้าเกิดรับขนาดนั้นก็ยังไม่น่าจะเท่าขนาดนี้แล้วมันยังไงต่อหมอที่นี้
คราวนี้ชีวิตมันก็เปลี่ยนคือผมเอาง่ายๆอันนี้คุยเรื่องงานนะฮะ
โอ้ยเมาไว้อยากเติมไวน์
คือมันเหมือน
โอ้ยอยากเติมไวน์ขวดละ200,000น่ะ
นี่จะไปสายไหนสายยังไม่คุยเรื่อง
โอ้ยอยากเติมไวน์คอแห้ง
แล้ว
เอาเราเล่นเราเล่น
คราวนี้มันเป็นอย่างนี้ก็คราวนี้เราก็เริ่มทำงานใช่ไหม
อ่า
ผ่านไป15 ปี
ครับ
เราก็มีความคิดอยากมีคลินิกของตัวเอง
อืม
ก็เลยมาเปิดที่บ้านก็เริ่มจากห้องทำฟันห้องเดียวตอนเปิดห้องทำฟันห้องเดียวเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีเงินนะครับเงินก็จับหน้าชนไปจับหน้าชนไปตลอดนะครับเพราะว่าเป็นหนี้ผ่อนบ้านเป็นหนี้ผ่อนรถเป็นหนี้ผ่อนอะไรเยอะแยะหมดนะฮะ
ครับ
ก็เราก็ไปบอกบริษัทธนกรรมภรรยาก็บอกว่ายูมีเส้นสายใหญ่
อืม
ไปบอกเขาว่าเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาลงครบเซ็ตลงทั้งหมดนะครับแล้วก็จ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ที่เรามีเงิน
อ้าว
ห้ามไปสัญญากับเขาว่าจะจ่ายเมื่อไหร่นะผมตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลนะผมมาทำคลินิกวันเดียวรายได้เท่าอยู่โรงพยาบาลเดือนหนึ่ง
โห
ผมปิดหนี้นะแล้วผมเอาเงินมาขยายงานเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
ก็จนมาถึงปัจจุบัน
หมอมีคลินิกของตัวเองก็หลังจากนั้น15 ปีก็อายุ40
ใช่ใช่หลั
หลังจาก
งวันเกิด40 ใช่
นั้น 15 ปีก็เลยทำคลินิกของตัวเองหลังจากนั้นก็ทำคลินิกยาวมาตลอดเลยครับคุณหมอ
ใช่ครับ
แล้วคุณหมอเลิกเป็นทันตแพทย์ในโรงพยาบาลเนี่ยเมื่อไหร่อะคุณหมอตอนนั้น
เวลานั้นเลยฮะก็ผ่านไปเลิกเลยก็จบเลย
เลิกเลย อ๋อเลิกเลย
ก็แต่ลาออกกันด้วยดีมากก็ยังมีสายสัมพันธ์ที่ดีมากกับเจ้าของโรงพยาบาลคุณเชื่อไหมเจ้าของโรงพยาบาลไม่ทำฟันกับแผนกตัวเองเขายังมาทำฟันกับผม
ทุกวันนี้ยังทำไหมฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังทำนะ
แล้วคุณหมอครับผมถามได้ไหมว่าส่วนใหญ่แบบพวกคนไข้คุณหมอหรือว่าลูกค้าคุณหมอเนี่ยเข้ามาจากไหนอะต่างประเทศหรือว่าเมืองไทย
ส่วนใหญ่สมัยก่อนผมไม่ได้ทำตลาดในประเทศผมทำตลาดส่วนใหญ่จะเป็นตลาดต่างประเทศทั้งหมดเลยคือฝรั่งเนี่ยบินมาจากเมืองนอกทั่วโลกนะฮะบินมาทำจะเป็นลาสเวกัสจะเป็นอเมริกาจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ทั่วโลกนะฮะสิงคโปร์ฮ่องกงเขาก็บินมาทำฟันกับผมเขาก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง10
อืม
วันซึ่งผมเป็นคนหนึ่งในคนแรกที่เป็นคน start dental tourism ในประเทศไทยจนถึงปัจจุบันเนี่ยไปคุยกับใคร dental tourism นะคนยังไม่เข้าใจ
ครับ
แต่ผมทำแบบครบวงจร
คืออะไร
คือ dental tourism ถ้าคุณเข้าใจก็คือหนึ่งคนไข้ลงปุ๊บเราไม่ต้องไปพูดถึงฝั่งติดต่ออีเมลนะ
อ่า
สนามบินปุ๊บกูรับมึง
อ๋อ
มาถึงที่ปุ๊บมึงไปพักผ่อนหย่อนใจที่โรงแรมกู
ครับ
มึงมาทำฟัน
อืม
ไปกับกูรับส่งมึงตลอดจะกินข้าวจะกิน lobster จะกินอะไรกูจัดให้ดูแลหมดปูเสื่อหมดเสร็จแล้วจะกลับเราก็ส่งกลับ
ดูแลหมด